ตอนที่ 49ฮ่องเต้ นางจะทำลายหลักฐาน เชิญฮ่องเต้ดู บัญชีนี้มีอะไรเปลี่ยนไป เมื่อครู่ข้าได้กลิ่นสมุนไพรบนบัญชีนี้ ข้าน้อยเคยอ่านเจอสมุนไพรชนิดหนึ่ง หลังใช้จะเหลือกลิ่นยางขมทิ้งไว้ ดม ยาสมุนไพรนี้สามารถลบตัวอักษรเดิมที่มีอยู่ได้ อักษรที่ถูกลบ หากราดด้วยน้ำชาก็จะปรากฏขึ้น ฮ่องเต้ทรงดูบัญชีถูกเขียนใหม่ เงินในบัญชีถูกเพิ่มขึ้นเป็น10 เท่า จริงๆด้วย ใครจะรู้ ทั้งอักษรเก่าใหม่อาจเขียนโดยคุณชายฉูเองก็ได้ คิดจะใช้วิธีนี้หนีจากความผิด ท่านเฉิงแก้ตัวไวขนาดนี้ หรือว่าท่านกลัวกันล่ะ ฮะ ฮ่องเต้อย่าฟังคำพูดนาง ข้ายังมีพยานมายืนยัน มา พยานเข้ามา ข้าน้อย รีบพูด เจ้าเป็นพยานหากไม่พูดออกมา ข้าจะให้เจ้ามีโทษเดียวกับนักโทษ ข้าน้อยเห็นคุณชายฉูมอบจดหมายนั่นให้กับชายคนหนึ่ง ชายคนนั้นดูไม่เหมือนคนของอาณาจักรเป้ยหมิง เจ้า เขาข่มขู่หรือให้เงินเจ้า ฮ่องเต้อยู่ที่นี่ เขาไม่กล้าทำอะไรเจ้า เจ้าพูดความจริงก็พอ ข้าน้อยพูดความจริง ทำยังไงดี พวกเราถูกช่วยออกมาแล้ว เจ้าไม่ต้องทน เจ้าเฉิงมันข่มขู่เอาแล้ว ไอ้เลวเฉิงเหรินเต๋อ ไม่ให้เราแม้แต่ข้าวกิน ลูกหิวจนเป็นลมแล้ว เป็นแม่นางคนนี้ที่ช่วยออกมา เจ้าอย่าใส่ร้ายครอบครัวนางเลย ลูกข้า ข้าช่วยพวกเขาตอนไหน นี่มันเรื่องอะไรกันอีก หรือว่า ทั้งหมดนี้เป็นท่านเฉิงที่เอาครอบครัวมาข่มขู่ข้า เฉิงเหรินเต๋อ นี่คือหลักฐานกับพยานของเจ้า เจ้ากล้าใส่ร้ายกระทั่งลูกชายแม่ทัพฉู ถ้าข้าไม่ลงโทษเจ้าวันนี้ คงไม่มีหน้าไปเจอท่านแม่ทัพ ปัง เข้ามา ลากเจ้านี่ออกไปจัดการซะ ข้าน้อยไม่ผิด เจ้ากรมหลี่เป็นคนสั่งให้ข้าทำ พระเจ้า เป็นเจ้ากรมหลี่เหรอนี่ ที่แท้ก็เป็นไอ้นี่ที่ใส่ร้ายตำหนักเจียง ฮ่องเต้ เจ้ากรมหลี่กับข้าน้อยมีเรื่องบาดหมางกันจริงๆ เรื่องอะไร เจ้าเล่ามาสิ ลูกชายเจ้ากรมหลี่อาละวาดวันที่ข้ากำลังกลับวัง เขาเตะรถม้าข้าจนทำให้ท่านอ๋องจิ้นได้รับบาดเจ็บ ไม่เพียงแค่นั้น เขายังลงมือกับข้าน้อย องค์ชายและพวกคนรับใช้อีกด้วย องค์ชายพยายามช่วยข้าน้อย เลยถูกพวกมันพูดจาเหยียดหยามบอกว่า บอกว่าอะไร เป็นคำพูดที่เลวร้ายเกินไป ข้าไม่สามารถเอ่ยออกมาได้ พวกมันไม่เพียงเหยียดหยามองค์ชาย แม้กระทั่งฮ่องเต้เองก็ยังไม่เห็นในสายตา ใส่ไฟหน่อย ใครๆก็ทำกัน <laughs> เฮ้ย ช่างกล้าดีนัก พวกเราตำหนักเจียงซื่อสัตย์ต่อราชวัง ข้าน้อยทนที่จะเห็นแบบนั้นไม่ได้ ในที่สุดข้าก็เลยตีเขาไป ใครจะรู้ว่าร่างกายอ่อนแอเกินไป แค่นิดเดียว ขาก็หักไปข้างหนึ่ง เยี่ยมเยี่ยม เสียขาไปข้าง ถือว่าน้อย ควรจะตีไม่ให้เหลือชิ้นดี หลักฐานจากนั้นก็เป็นอย่างที่ฮ่องเต้ทรงทราบ เพื่อล้างแค้น ถึงกับไม่สนใจกฎหมายหลอกลวงฮ่องเต้ เจ้าวางใจ ข้าจะต้องจัดการเรื่องนี้แทนพวกตำหนักเจียงให้เอง ข้าน้อยขอพระทัยฝ่าบาทแทนท่านพ่อ ขอพระทัยฝ่าบาทที่รักในตำหนักเจียง ข้าน้อยมีของจะถวายให้ นำสิ่งนี้มอบให้ฮ่องเต้ จะกำจัดความสงสัยของฮ่องเต้ไปได้ แก้ไขวิกฤตตอนนี้